Jumbo tosai 2022 บินมาแล้ว คอหางนี่เรียกได้ว่าล่ำทุกตัวนะครับ นี่ปลาเพิ่งเข้านะฮะยังไม่ได้ผ่านการขุนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC Perfect Koi Farm ทุกท่านนะฮะ สวัสดีผู้ที่กดติดตามทาง YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm ด้วย และสวัสดีแฟนเพจ Perfect Koi Farm ที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับผมในนิ้วจาก Perfect Koi Farm กับสถานที่ที่นี่ สถานที่สร้างความสุขสร้างความบันเทิงสำหรับคนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟอย่างจริงจังและจริงใจ Perfect Koi Farm วันนี้ข่าวดีครับทุกคน Jumbo tosai 2022 บินมาแล้วมาที่นี่ Perfect Koi Farm วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับปลาล็อตใหม่ Jumbo tosai 2022 High Quality Grade ทั้งนั้นเลย เรียกได้ว่าใครที่หลงใหลชื่นชอบปลาแฟนซีครับล็อตนี้ผมบอกไว้เลยนะ FC ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว เมื่อต้นปีเราจัดโตไซกันไปแล้ว วันนี้ Jumbo tosai สวยมากๆ เป็นปลาเกรดที่ผมหลงใหลและชื่นชอบ คือ Jumbo tosai เป็นปลาที่โตเร็วกว่า คุณภาพดีกว่า ผมถึงหลงรักและหลงใหล แต่ราคามันสูงกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปสนามบินไปคัดสรรปลามา และลงปลาในห้องกักจะพา FC Perfect Koi Farm ไปรับชมกันไปกับผมกันเลย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินี่ เดี๋ยวตอนนี้เราได้เตรียมรถนะฮะมาจอดไว้ที่นี่นะครับ และชิปปิ้งของเราได้กำลังทำเรื่องเอกสารกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าไปสู่ท่าอากาศยานด้านในนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องรับใส่กล่องใส่รถก่อน และหลังจากนั้นเอาไปแช่ปรับอุณหภูมินะครับที่ห้องกักของเรา และหลังจากนั้นเราจะได้เห็นกันแล้วว่าปลาของเราสวยแค่ไหนนะครับทุกคน ที่นี่เขาจะอนุญาตให้นำเฉพาะรถตู้ทึบนะครับเข้าสู่ด้านในนะฮะเดี๋ยวเราก็จะได้เข้ากันด้านในนี้นะครับ จะพา FC ทุกท่านไปรับชมครับผม ตอนนี้นะฮะผมได้อยู่กันที่นี่แล้ว อาคารสินค้าระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งกระบวนการต่อไปนั่นก็คือรอปลาออกนะครับ จากการตรวจสอบ ตอนนี้ตรวจสอบทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เมื่อปลาออกจะมีการนับจำนวนกล่องนะฮะแล้วก็นำส่งเข้าสู่รถนะครับ มาด้านในครับทุกคนมีรถโฟล์คลิฟต์นะฮะมาจอดนะครับ แล้วก็ลำเลียงสินค้านะครับเข้าสู่ กับรถและเตรียมขนส่งกลับสู่ Perfect Koi Farm ครับผม ตอนนี้นะครับ รับสินค้าเรียบร้อยแล้ว ปลาทั้งหมดขึ้นรถเรียบร้อยแล้วกำลังออกจากสุวรรณภูมินะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Perfect Koi Farm ได้เลย และแล้ว Jumbo tosai ปลาคุณภาพสูงนะครับ ก็มาถึง Perfect Koi Farm เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการนำเข้าสู่ห้องกักโรคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันแล้วว่า ปลาสวยเป็นยังไง นะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปรับชมในห้องกักโรคนะครับ ชุดนี้เป็นปลาตันโจนะครับ breeder ก็คือซาไกฟิชฟาร์ม size body ประมาณ 25-30 เซนนะครับ เป็นล็อตสุดท้ายนะครับ Jumbo tosai 2022 มี cert การันตีจากประเทศญี่ปุ่นทุกตัวนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในห้องกักนะครับ ยังไม่ปลดกักนะครับ แอบถ่ายภาพมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC Perfect Koi Farm ได้รับชมกันนะครับ สวยๆ หัวแดงไม่มีการศัลยกรรมนะครับ นี่คือความสวยของตัวปลาตัวจริงๆ ตัวเป็นๆนะครับ FC สนใจตัวไหนชอบตัวไหน จองกันได้เลยนะครับ ชิโร่จากโอโมสโกะนะครับ คุณภาพโครงสร้างนี่ถือว่าเด็ดมากสำหรับปลาชุดนี้นะครับ คุณภาพซูมิดำอยู่ในผิวและชุดนี้การันตีความโตนะครับ สังเกตจากหัวกะโหลกของตัวปลานะครับ ไหล่ข้อหางเรียกได้ว่า body ของตัวปลาชุดนี้เป็นปลาที่โครงสร้างใหญ่มากๆ คุณภาพการวางดำของแต่ละตัวนะครับ สวยมากๆนะครับ ชุดนี้ถือว่าเป็นปลาที่ดีมากๆของปี 2022 นะครับ โอ้โห แม่เจ้า ฮิอุจิริ ปลาพรีเมียมนะครับ โครงสร้างสวยมาก ไหล่หนามาก ข้อหางนี่เรียกได้ว่าล่ำทุกตัวนะครับ นี่ปลาเพิ่งเข้านะฮะ ยังไม่ได้ผ่านการขุนนะครับ ยังอยู่ในการกักโรคกันอยู่เลย คุณภาพลวดลายนี่ถือว่าเด็ดมากๆเลยนะครับสำหรับปลาชุดนี้ โอ้โห เป็นปลา Jumbo tosai ล็อตสุดท้ายของปี 2022 สวยมากๆนะครับ คุณภาพปลาดีมาก อดใจกันไหวไหมเอ่ย ชื่นชอบตัวไหนนะครับ สามารถจองกันได้นะครับ สแกน QR code นะครับ และแอดไลน์เข้ามานะครับ ยามาบุกิโอกอนนะครับ มาแล้วใครที่ชื่นชอบนะครับ สวยมากๆชุดนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ติดต่อ Perfect Koi Farm มาได้เลย คุณภาพโครงสร้างดีมากนะครับ ชุดนี้ยังอยู่ในการกักโรคนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ จับจองกันได้ โคกุจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับ ชุดนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟนะครับ ผมบอกเลยว่าโคกุซาไกฟิชฟาร์มโคตรเด็ดนะครับ คุณภาพโครงสร้างขนาดนี้นะครับ pattern ลวดลายขนาดนี้ และ ทุกท่านรับทราบกันดีอยู่แล้วว่า Perfect Koi Farm เป็นฟาร์มนำเข้า ซึ่งยึดติดกับฟาร์มใหญ่ ฉะนั้นโคกุของเด็ดของหลักของ Perfect Koi Farm มีให้ทุกท่านเลือกเยอะมากนะครับ ชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนแคปหน้าจอ inbox มาได้เลยนะครับ หรือโทรเข้ามาได้เลยที่ 0863592723 ผมบอกเลยว่าชุดนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟนะครับทุกคน โอ้โห วาไรตี้เบนิกอย สวยมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบปลาสีเดียว และชื่นชอบปลาตัวใหญ่ในอนาคตนะครับ ชุดนี้ Perfect Koi Farm ขออนุญาตนำเสนอเลยทีเดียวนะครับ ใครที่หาไปเลี้ยงฮวงจุ้ย หรือประดับบ่อต้องมีทุกบ่อนะครับ โครงสร้างใหญ่ ๆ อย่างนี้ผมบอกเลยว่าหายากมาก คุณภาพตัวปลาสวยขนาดนี้ คุณภาพสีดีขนาดนี้ โอ้โห นั่นมีกินรินด้วยนะครับ คุณภาพสวยมากๆเลย รายละเอียดของเกล็ดดีมากๆเลยครับ ดูสิครับ โครงสร้างหัวไหล่ข้อหางลำมาก ผมจะบอกเลยนี่คือปลาที่เพิ่งเข้านะ ปลาที่บินมาจากญี่ปุ่น คุณภาพโครงสร้างขนาดนี้ ถ้าผ่านการขุนผ่านคุณภาพน้ำดีๆ อาหารดีๆนะครับ อยู่ในบ่อที่ดีๆนะครับ คุณภาพปลาจะไปได้อย่างรวดเร็วเลยครับ ชุดนี้เป็นคุณภาพปลาดีมาก Perfect Koi Farm ขออนุญาตนำเสนอครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น Jumbo tosai ล็อตสุดท้ายของปี 2022 Perfect Koi Farm นำปลาเกรดพรีเมียมเข้ามาเรียกได้ว่าสวยทุกตัว คุณมิ้วการันตีคุณภาพ และที่สำคัญยังมีบริการดูแลหลังการขายอย่าง VIP ชุดนี้เรียกได้ว่าคนรักปลาแฟนซีคาร์ฟห้ามพลาด พลาดชุดนี้รอกันอีกทีปีหน้าเลยนะจ๊ะ Perfect Koi Farm เน้นคัดสรรคุณภาพทุกตัว เหมือนเราซื้อมาเลี้ยงเอง ฉะนั้นทุกตัวต้องเป๊ะ ต้องสวย ต้องสมบูรณ์แบบ และที่สำคัญเหมือนกับชื่อเลยฮะ ต้อง Perfect Koi Farm เท่านั้น ได้ยินแบบนี้แล้วอย่าลืมคิดจะเลี้ยงปลาแฟนซีครับ คิดถึง Perfect Koi Farm นะครับ และคิดถึงอย่างเดียวไม่ได้ ต้องแวะมาหาเราด้วยนะครับ Perfect Koi Farm อยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า 78 เราเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ และฝาก Facebook เพจใหม่ของเราด้วยชื่อเพจว่าเพจ Perfect Koi และทุกท่านครับ จบ EP นี้แล้ว ฝากคลิก กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งที่ช่อง YouTube Channel ช่องนี้ฮะ Perfect Koi Farm บริการปลาแฟนซีครับ ครบวงจร บริการปลาทอง ครบวงจรนะครับ Perfect Koi ฝากทุกท่านด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อน EP หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีนะครับ